สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PCD Studio นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว VST Plugin นะครับ เป็น Plugin กลองที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ จะเป็น Plugin อะไรครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันครับ และ VST Plugin ที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็มีชื่อว่า Steven slate drums นะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อว่า SSD ก็คือ Plugin ตัวเดียวกันนะครับ Plugin ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Plugin Instrument นะครับ เป็นการจำลองเสียงกลองชุดนะครับ จุดเด่นของ Plugin นี้นะครับ คือมี Quality มี Sample มี Library ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่าเขาใช้ศิลปินหลาย ๆ คนนะครับมาทำการบันทึกเสียงให้นะครับ แล้วก็บันทึกใน Studio ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับทำให้เรามี Sample เสียงมี Quality ที่มันค่อนข้างที่จะเคลียร์นะครับ แล้วก็สะอาด ซึ่งเจ้า Plugin SSD หรือว่า Steven slate drums เนี่ยก็เป็น Plugin หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็น Plugin ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ใช้งานอยู่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเจ้า Plugin SSD เนี่ยตัวเต็มของเขาเนี่ยเขาก็จะให้เราเช่านะครับ มันจะตกอยู่ที่เดือนละ 9.99 เหรียญต่อเดือน เป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับ ก็จะตกเดือนละประมาณ 300 บาท แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมก็มารีวิวเป็นตัว demo นะครับ ตัวทดลองโหลดฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาก่อนนะครับ เว็บไซต์ของเขามีชื่อว่า Steven slate drums นะครับ เข้ามาก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็น Overview SSD 5.5 นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่านี่ฮะเขาก็ใช้มือกลองนะครับศิลปินหลายๆคนที่ทำการบันทึกเสียง sample ให้กับปลั๊กอินนี้นะครับ แล้วก็มี MIDI Group นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อแบบเป็นตัวเต็มของเขานะครับ เช่ารายเดือนเนี่ยเพื่อนๆจะได้ MIDI Group เนี่ยไปทั้งหมด 2,400 เลยนะครับ มีทุกแนวเลยครับ Rock Metal Jazz Funk Indie มีหมดเลยครับ มี snare ให้เลือกทั้งหมด 135 ใบ kick อีก 112 ทอมอีก 58 ใบนะครับ hi-hat เยอะมากครับ ถ้าเทียบกับราคาที่เราต้องจ่ายนะครับ ผมว่ามัน work มาก ๆ เลยอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของเสียงในปลั๊กอิน SSD นะครับที่นำไปใช้ในเพลงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังดูครับ เป็นไงฮะ ผมว่าชาวร็อกหลายๆคนเนี่ยที่เป็นมือกลองหรือไม่ได้เป็นมือกลองนะผมว่าชอบแน่นอน sound มันถูกจริตมากเลย ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ผมชอบมากเลย sound แบบนี้ลองอีกสักเพลงหนึ่งฮะ อันนี้เป็นป๊อปร็อกแล้วกัน อันนี้เป็นตัวอย่างแบบเป็นกลองอย่างเดียวนะครับในปลั๊กอิน SSD นะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันดู ถือว่าดีนะครับเขาทำออกมาค่อนข้างดีมากเลย เป็น Solid Rock บ้างครับ อะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเสียงคร่าวๆนะครับส่วนวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆต้องมาทำการสร้าง Account ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สร้าง Account เนี่ยก็ทำการสมัครบัญชีของเขาให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่สมัครเสร็จแล้วเนี่ยย้อนกลับมาที่หน้าหลักของเขาสังเกตดูให้เลื่อนลงมานิดนึงนะครับมันจะมีเขียนว่า SSD 5.5 ฟรีนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับแล้วก็ทำการกด try จากนั้นทำการล็อกอินบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้า SSD เนี่ยมันก็จะเข้าไป sync อยู่ใน Account ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับสังเกตได้ว่ามันจะขึ้นคำว่า your product นะครับมันจะขึ้นนี่นะครับเป็น SSD 5.5 ฟรีนะครับให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยมันต้องทำการดาวน์โหลดปลั๊กอินผ่านซอฟต์แวร์ของเขานะครับที่เป็นตัวดาวน์โหลดติดตั้งอีกทีนะครับสำหรับเพื่อนที่ใช้ Mac OS นะครับก็ให้เลือกเป็นตัวนี้นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆคนอื่นที่ใช้ Windows ก็กดเลือกได้ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดแล้วติดตั้งลงบนคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยซอฟต์แวร์เขาก็จะมีชื่อว่า Steven Slate Audio Center นะครับเปิดขึ้นมาเลยครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ล็อกอินด้วยบัญชีที่เราทำการสมัครเอาไว้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับหลังจากนั้นมันก็จะมีเจ้าปลั๊กอิน SSD 5.5 เนี่ยแสดงขึ้นมานะครับก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยครับอันนี้ของผมติดตั้งลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เลยจะขึ้นคำว่า reinstall นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะฮะก็ให้ทำการกด install ไปเลยครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นขั้นตอนของเขาไปเรื่อยๆครับจนเสร็จขั้นตอนสุดท้าย
A few moments later.
วิธีการใช้งานก็ให้เรา insert instrument ขึ้นมา plugin มันก็จะชื่อว่า SSD Sampler นะครับ ก็ให้เราทำการ insert ขึ้นมาเลยครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตา plugin ของเขานะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักกันในชื่อ SSD นะครับ ก็เป็นชื่อย่อของเขานะครับ ก็คือ Steven Slate Drum นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของ plugin ของเขานะครับ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซ้ายมือสุดเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อต่างๆนะครับ มี Create Edit Mix Map Group นะครับ แล้วก็ Setting เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรบ้าง อ่ะ เราเปิดมานะครับหน้าตาเริ่มต้นมันเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งที่ผมบอกไปว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวทดลองเป็นตัว demo เนาะ แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยมันใช้ได้หมดเลยต่างกันตรงที่ preset หรือชุดกลอง library นะครับ มันอาจจะไม่เหมือนตัวเต็ม เปิดขึ้นมานะครับ เราจะอยู่ที่หัวข้อ create นะครับ ในตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น preset นะครับที่เราสามารถเลือกได้ ตอนนี้ของเราเนี่ยจะมี preset อยู่แค่ 3 อันนะครับ ก็ทำการเลือกได้นะครับ preset ตรงนี้นะฮะ มีฟรี Dry Tin นะครับ แล้วก็ Free Edition นะครับ แล้วก็ Free Hugo นะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ เสียงของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราสามารถเลือก preset ได้นะครับ ว่าเราต้องการใช้ preset ไหน ส่วนตัวแล้วเนี่ยจากที่ผมทดลองดูเนี่ยผมชอบตัว Hugo มากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบมีมิติมีเหมือนแบบมี room ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นการเลือก preset นะครับ ในหัวข้อ edit เนี่ยเราสามารถเข้ามา config หรือว่าปรับแต่งกลองแต่ละใบได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเป็น snare ใช่ไหมฮะ ใน Instrument Master เนี่ยคือเราสามารถปรับ volume ความดังเบานะครับ ส่วนจูนเนี่ยก็จะเป็นการปรับ pitch ของเสียงกลองใบนั้นๆนะครับ สมมุติถ้าเราเพิ่มขึ้นเสียงกลองมันก็จะสูงขึ้นนะครับ เหมือนหนังกลองมันจะสูงขึ้น ถัดมานะครับขวามือเนี่ยก็จะเป็น articulation มันจะเป็นตำแหน่งในการลงไม้ลงไปเนี่ยมันจะมีเป็น snare center ก็คือลงไปที่กลางใบ ส่วน rim shot เนี่ยก็จะเป็นติด rim shot ติดขอบนะครับ ก็จะมี attack ค่อนข้างที่จะล็อกหน่อยนะครับ คือปลั๊กอินเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างละเอียดนะครับ ตรงเนี้ยผมขอสรุปง่ายๆ ก็คือมันจะเป็นองค์ประกอบของ snare ใบเนี่ยครับ มันมีเสียงแหล่งกำเนิดเนี่ยมันออกมาจากอะไรบ้าง เราสามารถมา balance ตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าเรารู้สึกว่าเสียง rim shot มันเยอะไปเนี่ยเราก็สามารถลดได้จากตรงนี้เลยครับ Dynamic ก็คือความดังต่างๆ ว่าเราอยากจะให้มันตีลงไปแล้วมันมีความดัง ยังไงนะครับ ส่วนถัดมาตรงหัวข้อไมโครโฟนนะครับ สมมุติว่าใน snare ใบเนี้ยนะครับ เราต้องการจะให้เสียงเนี่ยมันมาจากไมค์อะไรบ้าง ตรงเนี้ยก็จะมีให้เห็นว่ามันมี snare top snare bottom แล้วก็มี overhead นะครับ ไมค์ overhead ไมค์ room เราก็สามารถ balance ได้ว่าเราเนี่ยอยากให้มีเสียงมาจากไมค์อะไรบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น envelope ประมาณว่าเราอยากให้ envelope เนี่ยมันเป็นยังไง envelope ก็คือ attack decay release นะครับ เวลาเราตีกลองลงไปเนี่ยให้ attack มาช้าหรือว่ามาเร็ว แล้วก็จะให้เสียงสั้นเสียงยาวอะไรประมาณนี้ครับ อันนั้นคือ envelope นะครับ คร่าวๆ editor ก็จะมีประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อ mix mix ก็ mixer ครับ เราสามารถทำการ balance เสียง balance อะไรได้นะครับ เขาก็จะแยก track มาให้เราเป็น kick in kick out snare top snare bottom เราก็สามารถมา balance ตรงนี้ได้เลย ถัดมาในหัวข้อ map นะครับ map ในที่นี้ก็คือการ mapping MIDI note นะครับ ในกรณีถ้าเกิดเราทำการใช้ controller หรือว่านำกลองไฟฟ้ามาต่อ เพื่อที่จะทำการบันทึกเสียงเนี่ย เราก็สามารถมาเซตค่า MIDI note ต่างๆ ได้ กรณีถ้าเกิด MIDI มันไม่ตรงตามที่เราเล่นอย่างเงี้ย เราก็ทำการกด MIDI learn แล้วก็ตั้งค่าได้เลยว่าเราจะให้เสียงเนี่ยมันไปออกที่กลองไฟฟ้าแป้นไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ในหัวข้อ groove เนี่ยมันก็คือ groove สำเร็จรูปนะครับที่เขาทำการคิดมาให้เราแล้วในกรณีถ้าสมมติแบบเพื่อนๆบางคนอยากจะทำ demo ทำอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะลาก groove อันนี้ลงไปวางดูก่อนก็ได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับถ้าผมเลือกเป็นล็อกอันนี้เขาก็จะแบ่งเป็นท่อนเพลงมาให้นะครับว่าเป็น Intro เป็น verse pre chorus chorus อะไรเงี้ยครับวิธีใช้นะครับก็คือเพื่อนๆอยากได้ pattern ไหนเนี่ยก็คลิกแล้วก็นำไปวางที่ track ของเราได้เลย ก็จะเป็น MIDI มาให้เราอย่างนี้เลย เพื่อนๆก็ลองกดฟังดูได้ครับ เป็นประมาณนี้ครับ มันก็จะเป็น groove สำเร็จรูปให้เราเนาะแบบเวลาเราทำ demo ทำอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ผมลองเป็นคอรัสเป็น ride 4บาร์ก็จะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะตี ride ผมว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ จริงๆ แล้วผมว่าใช้แทนการบันทึกเสียงกลองได้เลย แล้วปลั๊กอินเขาทำออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบดีมากๆครับ เพราะว่าเขาใช้มือกลองในการบันทึกเสียง มันจะมี dynamic ที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าการที่เราเขียน MIDI ลงไปนะครับ ในหัวข้อ groove ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หัวข้อ setting นะครับ setting ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆ อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไป config อะไรมันมากมาย ฟังก์ชันต่างๆ ในปลั๊กอินนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ Channel PCD Studio ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับ